สนุกมากเลยค่ะ อยากมาโครงการนี้บ่อยๆ อยากให้จัดขึ้นบ่อยๆ ค่ะ
ก็มันเจ๋งมากเลยอะครับ ก็ได้รู้จากวิธีคิดนอกกรอบอะครับ
ได้รู้จักการตอบคำถามในวิธีใหม่ๆ โดยที่ไม่เน้นวิชาการมากเกินไป
ครับก็อย่างที่อาจารย์เขาบอกนะครับว่า ความคิดสร้างสรรค์มีค่ามากกว่าความรู้
ครับ ก็คิดว่าดีนะครับ ได้ คิดแบบแปลกๆ สร้างสรรค์ขึ้นมาก แล้วก็ มีความคิดครับ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ โครงการนี้ได้ให้เราใช้ความคิดเยอะอะค่ะ ก็สนุกไม่ซีเรียสมากค่ะ น่าเข้ามากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจารย์วิริยะก็ได้สอนการคิดหลาย ๆ มุมหลาย ๆ แบบค่ะ
คิดนอกกรอบ
คิดนอกกรอบประมาณว่า ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันไม่ต้องไป จริงจังกับมันมาก แค่เราคิดตามอิสระปล่อยความคิดตามที่เราคิดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ฝึกความสามัคคีในกลุ่มด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
สนุกมากเลยครับ เป็นอะไรที่มีสาระดี มีความรู้ด้วยครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย อยากให้มันร่วมค่ายนี้มากจริงๆอะครับ
เขาก็เป็นกันเองและครอบครัวเดียวกัน
ที่ให้ความสนใจในตัวของ เด็กน้องๆที่เรียนเป็นอย่างดีค่ะ
ที่นี่อบอุ่นมากค่ะ
รู้สึกว่ามันจะได้มากกว่าที่เรา
<laughs>